วันนี้เราเข้าไร่มามาดูข่าของเราค่ะเพื่อนๆ น้องยุบไปเมื่อหน้าแล้งค่ะ บ้านเราอยู่ตำบลยางม่วง เพิ่งได้ฝนสองครั้งค่ะ ตอนนี้น้องแตกกอขึ้นมากอใหญ่เลยค่ะ ไปดูกันค่ะ น้องเป็นข่าตาแดงค่ะ เราซื้อมาแง่งหนึ่ง เอามาทำกับข้าว สิบแปด บาทค่ะ เหลือจากทำกับข้าวก็เอามาฝังไว้ริมร่องสวน ผ่านมาหนึ่งปีน้องขยายพันธุ์มาเป็นดงเลยค่ะ น้องเป็นต้นไม้ที่ฉลาดมากค่ะ ขยายพันธุ์ไหลไปตามริมน้ำค่ะ อยู่ใกล้น้ำยังไงก็อิ่มไว้ก่อน